สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภาณินีแก้วกลาง ชั้นม.3/9 เลขที่ 35 จะมาร้องเพลงบวกลบคูณหารค่ะ
ตบมือด้วย บวกลบคูณหารจำนวนเต็ม
บวกลบคูณหารจำนวนเต็มค่ะ ไม่มีคูณหารเราต้องการบวกมีเงิน ไม่มีคูณหารเราต้องการลบเป็นหนี้ ถ้ามีคูณหารเครื่องหมายเหมือนกัน คูณหารกันได้ลบ ถ้ามีคูณหารเครื่องหมายต่างกัน คูณหารกันได้บวก
ผิดเอาใหม่
เอาไว้เดี๋ยว
สลับกัน
ถ้ามีคูณหารเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวก ต่างกัน
บอกชี้ชั้นเลขที่ไหม
เริ่มเลย
ชี้ชั้นเลขที่
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภาณินีแก้วกลาง ชั้นม.3/9 เลขที่ 35 จะมาร้องเพลงบวกลบคูณหารจำนวนเต็มค่ะ ไม่มีคูณหารเราต้องการบวกมีเงิน ถ้าไม่มีคูณหารเราต้องการลบเป็นหนี้ ถ้ามีคูณหารเครื่องหมายเหมือนกัน คูณหารกันได้บวก ถ้ามีคูณหารเครื่องหมายต่างกัน คูณหารกันได้ลบ